เฮียป๊อปขา วันนี้ลมอะไรพัดมาหึ
วันนี้เฮียว่างๆแล้วก็คิดถึงน้องเจนก็เลยแวะมาหา
แหมเฮียนี่ปากหวานจริงๆเลยนะคะ เดี๋ยวคืนนี้เจนดูแลเอง
เจน เด็กเสิร์ฟคนใหม่เหรอ
เออใช่ค่ะเฮียน้องเขาเป็นเด็กใหม่เฮียอย่าถือสาน้องเขาเลยนะคะเจนต้องขอโทษแทนน้องเขาด้วยจริงๆค่ะ
นี่ ชื่ออะไร
เออ ชื่อซินค่ะ
ดื่มเป็นไหมเนี่ยเราฮะ ไม่ตอบ เบน จัดช็อตให้น้องหน่อย เอาดื่มสิยืนจ้องอะไร นี่ถ้าดื่มไม่หมดห้ามออกจากห้องนี้นะ
เฮียป๊อปคะคือน้องเขาน่าจะดื่มไม่เก่ง
แล้วยังไง ฮะ เอาดื่ม ไปไปไปออกไปได้แล้วไป
นี่พี่ป๊อป พี่ป๊อปอยากเอาเงินให้เขาทำไมไม่ให้เขาดีๆอ่ะ ทำไมต้องทำแบบนี้ด้วย ผมว่าสงสารน้องเขานะพี่ น้องเขาน่าจะเพิ่งมาทำงานใหม่อ่ะดูแล้ว ดื่มก็ไม่ค่อยเป็นด้วยอ่ะ
ต้องเป็นห่วงเรื่องค่ารักษาพยาบาลนะคะ เดี๋ยวหนูหามาให้แม่เอง ขอแค่แม่ดูแลตัวเองดีๆก็พอแล้วค่ะ หนูทำงานอยู่ที่เนี่ยเงินก็ดีสบายดีค่ะ แม่ไม่ต้องเป็นห่วงเลย เดี๋ยวลูกสาวคนนี้จะดูแลแม่เองนะคะ
นี่เบน การใช้ชีวิตในสังคมไทยสมัยเนี้ย มันไม่ง่ายเลยนะเว้ย ถ้าเราเจอคนที่ลำบาก สิ่งหนึ่งที่เราทำได้อะ ก็คือช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน อย่างวันนี้ไงเท่าที่เราช่วยได้อะ
โหพี่นี่ใจดีมากเลยครับพี่
อ๋อลืมไป
บุรีละ
ไม่ ไอยอดเงินเมื่อกี้ คนละครึ่งนะเว้ย น้องเจนแพะมาค่ะ ก็กินไปสิ
ยกเงินเมื่อกี้ พี่แจกไปเยอะมากเลยนะพี่
เหมือนกันนะ
โอ้โหพี่ ได้อยู่คนเดียวเลยผมไม่ได้สักคนเลยเนี่ยพี่จะให้ผมหารเท่ากับพี่ พี่บ้าหรือเปล่าเนี่ยโอ้โห
เอาหรือว่ามึงจะจ่ายคนเดียวอ่ะ
ผมอุตส่าห์มากับพี่แม่
ใครพี่มึง
โอ้ สนุกอยู่คนเดียวเลย